ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมเพนด้าอีกเช่นเคยนะครับผมแล้วเราจะไปต่อกัน EP ที่ 3 นะครับ ผมเนี่ย กำลังคิดอยู่ว่า จะซื้อปืนอะไรดี มันจะมีอันแรกจะเป็นปืนก็จะว่าเป็นปืนระเบิดนะผมอันนี้จะเป็นปืนก็จะว่าเป็นปืนน้ำแข็งอะไว้นอกจากตัวไว้อะผมคิดว่าน่าจะต้องซื้อปืน น้ำแข็งดีปะหรือว่าระเบิดก่อน หรือว่าเลเซอร์ดี หรือว่าปืนอะไรดี ผมคิดไม่ออกแล้วตอนเนี้ย ผมจะต้องซื้อกล่องพื้นฐานก่อน นั้น ขอเป็นปืนกระบอกนี้ก่อน อัพลูกปืนนะผมหมดครับ โอเคเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่า เฮ้ย เชีย แล้วไง สีเขียวด้วยดิ เอาแล้วละมึง ปืนที่ย่านี่คืออะไร โห RPG อ่ะ RPG เว้ย โหมีเกราะด้วยเหรอโอ้ก็มาดี เกราะก็มาดีเกราะก็มาดีเกราะก็มาดี ตัวที่ไหนล่ะมีระเบิดอ่ะ จุกอ่ะ ผมคิดว่าใช้ปืนกลก็น่าจะเหลือๆแล้วนะผมคิดว่า RPG ไว้ตอนเลทเกมดีกว่า มันยิงไหวอยู่แล้ว ปืนกลนะมันยิงไหวอยู่แล้วแหละ โอเค เลือดตัน138น่าจะเหลือๆแล้วแหละผมว่านะ EP ที่3ไม่โหดเกินเถื่อนเกิน ไม่น่าไหวดูทรงละต้องใช้ระเบิดอะ ทะลวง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 มัดรวมมามัดรวมกันมามัดรวมกันมามัดรวมกันมา มัดรวมกันมา อ๋อไม่ใช่ลูกปืนระเบิดหรอ ผมคิดว่าไว้ใช้ตอนจำเป็นดีกว่า ไว้ใช้ตอนจำเป็นดีกว่า ใช้ปืนกลก่อนดีกว่า รู้สึกเล่นระเบิดแล้วเล่นยากมาก ไหวอยู่แล้วชิวมา ชิวครับผม โหมีลูกกระสุนเหลือๆด้วยแบบเนี้ย โอ้ยเราจุดไฟได้แล้วนะ จุดไฟก่อนครับผม โอ้โห ดูภาพดิ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเล่นให้หมดทีละปืนนะครับผม ผมไม่ค่อยรีบ เกลียดมันมากเลยเนี่ย และมันยิงแบบยิงระเบิดอะ มันมีเกาะเหล็กอะ ดูไม่ตายด้วยนะ ตายสักที กระสุนเกือบหมด เดี๋ยวยาเนี่ยผม ไว้ใช้หลังๆแล้วกัน โอเค โอเค ยิงไม่ได้อีก ตัวสีทองน่าจะเถื่อนนะผมว่า ตัวสีทองยิงไม่ค่อยตายนะครับ ยิงทะลุกำแพงได้ปะ ยิงได้นะผมทะลุกำแพง เว้ยกรอบผมแตกอะ เว้ยลืมดูเกือบตาย ยิงหลังกำแพงครับผมยิงหลังกำแพงครับ ยิงหลังกำแพงครับผมยิงหลังกำแพงครับผมยิงหลังกำแพงครับ easy ครับผมหลังกำแพงครับผมหลังกำแพงครับ น่าจะหมดเลยนะผมว่าผมว่าน่าจะผมน่าจะยืนได้ได้แหละ เหลือ20ขอโทษขอโทษไม่น่าป่านนะผมว่าดูทรงแล้ว ไม่ป่านได้ไงต้องป่านอยู่แล้ว เกินไปแล้วพวกเองอะเกินไปแล้ว อ๋อระเบิดเปล่าระเบิดเปล่า ไม่เราต้องใส่เลยอยู่แล้วมา มา ยังไม่ drop ยาด้วยนะ เดี๋ยวผมขอหายาก่อน มียาบ้างไหม โอ้โหจะจบด่านแล้วดิ จะไปทะเลาะกับบอสแล้ว ผมยังไม่มียาเลย ขอหายาก่อน มีบ้างไหม เออ มีอยู่ โอ้โห มียานิดหน่อย โอ้โห พลังชีวิตผมเต็มแล้วดิ โอ้โห มียาอยู่นิดหน่อยนะครับผมตรงนี้ เกือบเดี้ยงครับ โอเค มันบอกให้เราไปทางนี้ โอ้ย ใจเย็นเถอะพี่ น่าผมก็ใช้อันนี้แล้วกัน แต่ครับผม แต่ครับ มันมีบอสใหญ่ปะ3 นัด 4 นัด 5 นัด 6 นัด 7 นัด ประมาณ 8 นัดนะผม ผ่านนะผม EP นี้ผ่านแบบ ไม่ยากเท่าไหร่ครับผม เก็บลูกกระสุนให้หมดก่อนนะครับผม เราจะได้ไม่ต้องเสียตังค์ไปซื้อนะครับ ขอยิงกำแพงก่อนว่ามีไหมบ้างไหมแถวนี้ ลองยิงกำแพงเช็คดูครับผมว่ามีบ้างไหมนะครับ ไหนๆก็ผ่านละ ขอหากำแพงยิงก่อน ไม่น่ามีนะผมว่าจบไว้เพียงแค่นี้แล้วกัน แล้วไปต่อ EP ที่ 4 ดีกว่า mission ที่เท่าไหร่ไม่รู้ <laughs> โอเคผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณด้วยนะครับ แล้วก็กดติดตามให้ผมถึง 20 Subscriber นะครับผมรวมจะหาเกมสนุกๆแบบนี้มาให้ทุกคนได้ดูนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะครับ โอ้โหของเก็บของก่อน <laughs> ช็อกเลยครับผม ก็ไปก่อนนะผม สวัสดีครับ